สวัสดีครับ อยู่กับมิ้นมิตซูทูยูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Xpander GT 2022 ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 895,000 บาทนะครับ ถ้าสีขาวก็เพิ่ม 10,000 บาทครับ จะเป็น 905,000 บาทครับ สีที่ผมจะไปดูวันนี้จะเป็นสีเทาดำครับ รหัสสี U28 นะครับ คันนี้ตกแต่งหล่อๆแบบนี้เลย คันนี้จะมาพร้อมด้วยชุดแต่ง Nexter นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดแต่งรอบคัน แล้วจะมีจอหน้า จอกลาง ฝาท้ายไฟฟ้าครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนจะไปดูครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับผมไปดูกันเลยครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าครับว่าตกแต่งอะไรไปครับ ด้านหน้าครับฝากระโปรงครับตกแต่งด้วยตัวอักษร Xpander แบบนี้นะครับ ตัวอักษรนี้สามารถเลือกตามโทนสีรถได้นะครับ ถ้าเป็นโทนสีเข้มแบบนี้ก็จะแนะนำให้เป็นโครเมียมครับ แต่ถ้าเป็นโทนสีขาวแนะนำจะเป็นตัวอักษรสีดำครับ ถัดลงมาครับ ในส่วนของไฟหน้าครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นฮาโลเจนครับ แต่มิ้นได้ทำการตกแต่งครับ ได้เปลี่ยนเป็นหลอด LED ครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์เล็กๆข้างในครับ สว่างชัดเจนตอนคืนแน่นอนครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ คันนี้อย่างที่บอกครับ ได้ติดชุดแต่งครับ ตัวนี้ชุดแต่งที่เรียกว่า Nexter นะครับ เป็นชุดแต่งยอดฮิตสำหรับโชว์รูมเราเลย Nexter จะมีข้อดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ LED ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ครับสวยๆแบบนี้เลยเวลาขับตอนกลางคืนนะครับ จะเพิ่มมิติรถมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ถัดมาครับไปดูด้านข้างครับว่ามิ้นตกแต่งอะไรไป พูดในส่วนของ standard ก่อนนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเก่าก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กครับถ้าเป็นรุ่น GT 2022 ครับจะเป็นขอบ 17 นะครับแต่ถ้าเป็นโมเดลเก่าจะเป็นขอบ 16 นะครับถัดมาครับก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ครับตั้งแต่ตัว GT ขึ้นไปนะครับในส่วนที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปจะเป็นคิ้วกันสาดครับจะแบบนี้เลยครับประโยชน์ของคิ้วกันสาดก็คือเวลาคุณลูกค้าจอดรถตากแดดนะครับจะได้แง้มกระจกได้นิดนึงอุณหภูมิภายในรถจะได้ลดลงมานิดนึงนะครับโอเค ถัดไปเป็นฟิล์มครับฟิล์มที่เราติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกของ Hi-Kool นะครับตัวนี้จะเป็นมองจากภายในจะสว่างครับถ้ามองจากข้างนอกมันจะดูมืดๆนิดนึงแบบนี้ครับถัดลงมาครับจะเป็นเบ้ามือเปิด Xpander ครับตัวนี้จะติดตั้งให้ลูกค้าจะเป็นลาย Kevlar นะครับสวยๆแบบนี้เลยงานดีๆแบบนี้เลยครับโอเคครับถัดมานะครับด้านล่างครับอย่างที่บอกครับติดชุดแต่ง Nexter นะครับ Nexter ด้านข้างครับเขาก็จะเล่นลายนิดนึงครับก็จะมีขีดแดงตรงเส้นด้านข้างแบบนี้เลยนะครับทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังครับผม ด้านหลังตัวนี้จะเป็นโมเดล 22 ครับ ไฟท้ายจะออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านในจะเป็นสวยๆแบบนี้เลยกลางคืน LED สว่างมากนะครับคันนี้ แล้วที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ ของเดิมมาไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าไป สามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะครับ ในส่วนนี้ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าไปครับ งานเรารับประกันนะครับ ตัวนี้แล้วถัดมาด้านล่างครับ ด้านล่างอย่างที่บอกก็คันนี้เป็นชุดแต่ง Nexter รอบคันครับทรงท่อคู่สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ มี diffuser นะครับ จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ ช่วยให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันภายในกันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูภายในครับ เริ่มจากห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจอเพดาน 12 นิ้วแบบนี้นะครับ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย แล้วถัดมาเราไปดูห้องคนขับนะครับ ห้องคนขับเปิดออกมาเราจะเจอกับ scuff plate ครับที่ติดตั้งไปแบบนี้ 4 บานเลยนะครับ เปิดประตูมาครับ สีดำๆแบบนี้ครับ และติดตั้งเพิ่มขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ Android ครับ ตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าไปเพื่อจะได้สามารถ control กับจอเพดานที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องบันทึกหน้ารถครับ มินได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมไปครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุจะได้มีหลักฐานนะครับ ใช่ครับ จะดูความสว่างภายในรถครับ นี่คือเหตุผลของที่ติดฟิล์มเซรามิกครับผม ทัศนวิสัยดีกว่าเดิมแน่นอนครับ มองจากภายในรถจะสว่างนะครับ แต่ถ้าคนอื่นมองเข้ามาในรถเราก็จะมืดนะครับ รายละเอียดทั้งหมดมีประมาณเท่านี้นะครับ ในโปรที่ผมบอกช่วงท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมจะบอกโปรช่วงท้ายคลิป เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ไปดูการแต่งครบถ้วนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นคันนี้จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ จะได้ตกแต่งครบๆแบบนี้เลย ชุดแต่งรอบคัน ภายในก็มีจอหน้าจอกลางนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าจะได้ครบแบบนี้เลยครับ ในโปรโมชั่นออกรถครับ เงินดาวน์ 19,900 บาทครับผ่อน84 งวดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจอยากได้ใบเสนอราคาครับ add ไลน์ครับ iD line ของผม PWERAPOL00 ครับ หรือว่าจะโทรมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ SaleMint 0851588666 ครับ วันนี้มิ้นลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.